โยมผู้เป็นหลักของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ อุปถัมภ์ค้ำชูมาตั้งแต่เป็นสาวน้อยนู่นนะครับ นี่จนถึงทุกวันนี้นะครับ นี่มอบลูกชายนะครับ บวชไว้ในบวรพุทธศาสนาสองรูปด้วยกันนะครับ พระอาจารย์พระครูใบฎีกาหนูเพียรนะครับ แล้วก็พระอาจารย์มหาวงเดือนกตปุญโญนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ่อชะเนงนะครับนี่นะครับ แผนกนึ่งข้าวนะครับนี่ บรรยากาศจริงนะครับนี่ เตรียมภัตตาหารถวายพระนะครับ อันนี้ตำมะม่วงนะครับ ด้านนี้ตำมะม่วง ด้านนี้นึ่งข้าวนะครับ ด้านนี้เตรียมภัตตาหารนะครับ แม่ใหญ่ไวนะครับนี่ ตอนนี้ไม่ไวแล้วนะครับนี่ <laughs> 80 กว่าปีแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ เช้ามาญาติโยมก็จะมาแบบนี้นะครับนี่ นะครับ ไม่รู้ได้อะไรบ้างนะครับ ถวายพระนะครับนี่ มื้อนี้มีถวายสังฆทานบ่ จักแม่นบ่ติ บ่แน่ใจเนาะ
ต้องแล่นหาเลยค่ะ
บ่แน่ใจกันแล้ว บ่ถ้าเพิ่นถวายทุเรียนนำ แม่น เพราะว่ามีญาติโยมมาจากจันทบุรีนะครับ นำทุเรียนมาหนึ่งคันรถนะครับ แล้วก็มังคุดนะครับนี่ มาแต่เที่ยงนู้นนะครับนี่ มาถึงประมาณช่วง 4 ทุ่มนะครับนี่ ตัวแทนของผู้ใหญ่น้อยนะครับนี่ มาทำหน้าที่แทนนะครับ
พระอาจารย์ เพราะว่าเพิ่นไม่ได้เอาบาตรมา
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ นี่นะครับ เด้อนะครับ ทุกวันนะครับ จะแบบนี้นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เฉพาะพระที่อยู่ด้วยกัน 100 ต้นๆ นะครับ ส่วนแม่ขาวแม่ชีญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมรวมแล้วเกือบ 40 ชีวิตด้วยกันนะครับ